สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะเมื่อนี้เนาะคะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาถามตัวเลขแนวทางของพ่อใจดีเนาะค่ะ มาถามพ่อใจดีว่าเพิ่นได้ต่องวดมาหรือยังเนาะค่ะเนาะค่ะ มารับชมไปน้กันค่ะ
เอาจังไหนครับ คือว่าได้โชคหลายเลยครับผม
โอ้โหบ่ครับบ่ปานใดดอก แต่ว่ามันเป็นเน้นตัวเน้น
อ่า เอาเลยครับจับให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับหันมาทางนี้เลยครับอ่าพี่ครับหันไปทางพี่อ่าหันไปทางพี่ครับหันไปทางพี่ขึ้นอีกครับเดี๋ยวนะครับเด้อนี่ครับผมสี่เจ็ดตรงตรงๆนะครับเนาะนี่ครับพ่อใจดีครับเอากับมี FC ถามเขามาหลายครับว่า ได้ตองงวดหรือยัง
อ่ายังครับยังอีกรออีกจักสองสามมื้อก่อน
บ่ครับผม
ครับรออีกจักสองสามมื้อก็โทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่า
อ่า
เดี๋ยวมีบนมีล่างให้ครับ
เอางวดนี้เพิ่นจะแยกเป็นบนเป็นล่างให้เลยบ่
อืม
เพิ่นแยกเป็นบนเป็นล่างครับเพิ่นสิบอกว่าบนล่างเลย
อ่า
ครับผม
โอ
เพราะว่ากลับก็คือกลับบ่กลับก็คือบ่กลับ
้ บอกกลับก็คือ
อืม
เลข
บอกกลับคือตรงๆเลย
ครับเลขชุดนี้เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับกลับนั่นถ้ามันออกมาก็คือว่าถูกเลยถ้าบ่ครับ
ครับอืม นี่นะครับเนาะ สี่เจ็ดตรงๆ
แต่เราไปพลาดอัน72กับ89
เนาะเพิ่นไปเน้นเจ็ดสองกับแปดเก้าแต่ว่าชุดที่เพิ่นให้มานี่
ค่ะ
เป็นหวยซ่องมันบอก
เป็นซองครับ เป็นซอง
เอ้า จังไหนคือว่างวดนี้เป็นซ่องคือจะแยกบนแยกล่างให้
อ่า เพิ่นสิเน้นให้ครับ
สีเน้นให้
ครับสิเน้นเป็นโตให้ว่าตัวนี้บนตัวนี้ล่าง
โอ้ จะเน้นเป็นตัวให้เลยงวดนี้
ครับ
โอ้ครับท่านผู้ชม
กับว่าเลขวิ่งนี่100%ครับ เป๊ะเป๊ะเลย
โอ้
เลขวิ่งนี่
โอ้งวด
เอามันมีเหล็กวิ่ง
เป๊ะ
งวดนี้มีเรียกวิ่ง
พร้อมบ่
มีครับมีมี
พร้อม ค่ะโอ้ค่ะ
โอ้คือว่าจะให้เหล็กวิ่งมานำ
ครับ ให้เลขวิ่งแล้วก็จับให้พร้อม
โอ้
ค่ะ
ครับ เพราะว่างวดงวดที่แล้วนี่ เพิ่นจับเป็นครูมาให้เลยเด้บ่มีเหล็กวิ่งที่ที่ให้มานี่
ครับเพิ่นจับเป็นครูอันนี้เป็นการทดลอง
ค่ะ
ได้มาจากงวดแล้ว
ได้มามีงวดที่สามบ่เคยพลาดมันสิมาพลาดตอนหกเก้า
หกเก้ามันออกเก้าหก
เออ มันออกเก้าหกนี่ผมในโทรศัพท์ผมก็มี
โอ
อืม้ค่ะ
คือหนีงวดที่สาม
งวดที่สามเข้า
งวดที่สามสี่เจ็ดตรงๆ
ครับ
แล้วก็งวดก่อนก่อนไอ้หกเก้านี่ศูนย์หาก็ตรงๆ
ศูนย์ห้า ครับผม
โอ้
แล้วก็มี FC ยืนยันพร้อมอยู่ทั้งหลังบ้านสสเขามีผมก็ให้เขา
โอ้
เลขตัวนี้ไปก็ถือเขาเพื่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ได้คุยกับเพิ่นแล้ว
คุยแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้คือเก่า
เพิ่นก็สิส่งมาโทรคุยกันตลอด
โอ้ก็ถือว่าเลขซ่องมีที่มานะครับว่าเป็นเลขซ่องมันมาจากโคราชก็ถือว่าแม่นเนาะครับเนาะ
ครับ โอ้แม่นแม่นครับแม่นอยู่ ผมเพิ่นบ่แม่นอาจารย์เพิ่นบอกว่าอาจารย์พักก่อนเด้อเซาก่อนไปหาหมู่อาจารย์เด้อแล้วก็เพิ่นก็แนะนำให้มาค่อยสิได้มา
อ่า อ่า อ่าโอ
อื้
นะ
ม
ครับ อืม คือนำอาจารย์ แต่ก่อนพอเจดีเพิ่นจะไปหาอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ให้มา
อาจารย์อาจจะเพิ่นพักก่อน
เพิ่นพักก่อน
ครับ
เพิ่นเลยแนะนำให้เอาไปนี่
แม่นครับผม
โอ้ นี่ครับหวยซ่อง จากโคราช
ครับเพิ่นว่าก็ไปลองเบิ่งก่อนงวดแรกก็มา05งวดที่สองก็มา96อ่างวดที่สามนี่ก็มาก็47นี่ล่ะ
อืม อืม สี่เจ็ด
ครับ
โอ้ ตรงตรงๆเลย
ครับตรงๆบ่กลับครับมีกลับพลาดงวดเดียวก็คืออัน69นะครับ
หกเก้า
ครับ
โอ้ ครับผม ก็ถือว่าโชคดีเพิ่นโชคดีนะครับงวดนี้ แค่หาคู่เนาะ
มัน
มันบ่หลายตัวไหม
มันบ่หลายตัวครับบ่หลายตัวบ่หลายตัวบ่หลายตัว
เออ นี่ท่านผู้ชมกับ 47 แค่หาคู่ถ้าเพิ่นมาจั่งสี่แต่ว่านี่เพิ่นให้เป็นชุดบนล่างนะครับเนาะ
ครับ
เออเพิ่นให้เป็นชุดบนล่าง
แต่เที่ยวหน้าเพิ่นก็สิมีบน มีล่าง
มีล่างให้
อืม
ครับ
โอ
แล้วก็มีตัววิ่งให้นำ
้
มีครับมี
ค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็รออีกจักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีวิ่ง ครับรอจักหน้อย
ค่ะ
อ่า
จักสามสี่มื้อพุ่นล่ะ
อืม
ค่ะ
เขากำลังเคลียร์กำลังหยังกันอยู่
อ่า
FC เขาเจ้าหลาย
อ่า
ค่ะ
เออ FC เขาเจ้าหลายอีหลี
ค่ะ
ครับ ก็รอ
อืม
ครับรอครับก็เขา
ก่อนรอก่อน
ก็บ่โดนเนาะค่ะเนาะ
รอเชียร์กันเขารอเชียร์กันอยู่
ค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่า FC ก็ถามเขามาหลาย ว่าอย่าลืม อย่าลืมตามพ่อใจดีเด้อเพิ่นเป็นยังไงเพราะว่ามื้อนี้ก็หัวตะวันที่สิบเก้า
ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบครับ
สิบเก้ามื้อนี้วันที่
สิบเก้ามันวันที่
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า
มื้อนี้วันที่สิบเก้ามกราครับท่านผู้ชม
อดใจรออดใจรอพี่น้อง
อ่า พอดีพ่อใจดีเพิ่นมาก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นก็โชคดีอยู่นะครับเนาะเพราะว่าก็มาสี่เจ็ดตรงๆ เออ
เออ
โอ้แม่นเนาะ
ครับ
ได้มางวดเมื่อกี้งวดที่สาม
ครับ
แล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่
งวดต่อไปงวดที่สี่
งวดนี่นี่งวดที่จะถึงนี่งวดวันที่หนึ่งกุมภา
ค่ะวันวันที่หนึ่งกุมภา
ครับงวดที่สี่
ค่ะ
ครับผม อืม แต่ว่าเพิ่นจะแยกให้เป็นบนเป็นล่างบ่
ครับเพิ่นสิแยกครับ
งวดนี้ โอ้
มันสิมีเลขเอ่อหาตัวคือเก่า
หาคู่คือเรา
ครับหาตัวคือเก่า
อืม
แล้วหาตัวคือเก่าคือว่าเอ่อตัวบนนี่ตัวล่างตัวใดตัวอันนี้ตัวใดนะ
อืม
ค่ะ
ตัวบนตัวใดตัวล่างตัวใดนะเพิ่นก็สิบอกตัวที่ว่า
อืม อืม
ก็มันก็เป็นหาชุดหาตัวคือเก่าถ้าเราอยากซื้อร่วมกับบ่เป็นหยัง
อ่า
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นจะมาเป็นตัวตัวนี้เด้อบนตัวนี้เด้อล่าง
อ่า
เป็นชุดบนชุดล่าง
แม่นชุดบน
อืม
ค่ะ
ชุดล่าง
แล้วก็มี
อืม
เลขวิ่งให้นำเนาะค่ะเนาะ
มีมีครับมีมี
ค่ะ
เด็กวิ่งนี่บ่พลาดอะมาจังได๋ก็มาเด็กวิ่งนะเพราะว่าผมสังเกตมาตลอด
อืม อ่า
ค่ะ
อ่าเลขวิ่งเลขหยัง
คือว่าถ้าหวยซ่องเนี่ยเพิ่นก็จะมาให้หาคู่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะแยกเป็นบนเป็นล่างให้
หาคู่ ครับแยกบนแยกล่าง
และเพิ่นจะให้เลขวิ่งมานำ
ให้เลขวิ่งครับให้เลขวิ่งมา
โอ้เอ้า และที่ผ่านมานี่ งวดที่แล้วบ่ได้ให้มาที่เลขวิ่ง
บ่ครับ ผมบ่เอาเด้
เพิ่นบ่เอา
ผมบ่เอาผมบ่ว่าเอาที่มันแน่ๆคือว่าเอามาบ่ต้องกลับหั้นนะ
อ่า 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 ตรงตรง
มันเปลืองทุนหั้นนะ
ค่ะ เอาแบบกันๆเลยเนาะ
เอาแบบกันๆมา
ๆอ่า
ค่ะ
ครับผม
อืม
เออก็เลยบอกว่าลองเออมาแล้วก็คุยกัน ผมว่า
อ่า ครับ
มันก็แม่นความเขาอีหลี
อืม
ผมก็เลยว่าเออเอามามึงแน่กูก็แน่คือกัน
อืม
เอาใจวัดใจโลดมา
อ่า
เออ
คือว่าถ้าชุดของเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
คือเน้นตรงๆเนาะครับเนาะเน้นตรงๆเลยครับพี่น้องเพิ่นย้ำมันนั้นเพิ่นก็ว่าตรงๆ
ครับตรงครับ
เพราะว่างวดศูนย์หาก็ตรงๆ
ตรงครับ
มามาผิดที่ว่าเป็นงวดหกเก้ามาเก้าหก
หกเก้ามันเป็นเก้าหกครับ
อ่างวดที่
มันหน่อยที่สุดเขาบอกว่าสิกลับ มันหน่อยครับหน่อย
อ่า
ผมก็บอกว่าจากเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สิมีแค่แปดสิบเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันกลับให้เรา
อืม อืม อืม
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาก็มาดีอยู่ เขาก็มาดี
อ่า เพิ่นก็เน้นให้ตรงๆก็งวดที่แล้วก็มาสี่เจ็ด
ครับ ครับ
ตรงๆเนาะ
ครับ
อืม
ก็กว่าสิบ่นั่นน่ะเขาบ่เขาก็บอกอยู่บอกอยู่ว่า เลขอันนี้ย่านแตะหนึ่งย่านแตะหนึ่งอยู่กับบ่ก็เลยว่าสร้างมันบ่ต้องมาเว้าหนึ่ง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 เอาแบบที่ว่าเอามาตรงๆรถเอามาแบบชัวร์ๆเลย
อ่า อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วเอาใจวัดใจกันเฮาก็เลยวาจั่งซี้
อ่า แต่ว่าก็ได้คุยกับทั้งบุญเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าให้รอสก่อน
รอสักก่อน
รอสก่อนครับท่านผู้ชม
รอสักก่อนครับใจเย็นให้เคลียร์ทางพุ่นทางพี่ก่อนเทื่อเขาสิ
นะครับเนาะ
ค่ะ
นั่นสินี่
อ่า
ให้พักก่อนเอิ้นว่า
ค่ะ ประมาณอีกจักมือค่ะพ่อ
เอาประมาณสองสามมื้อนี่ละ
อ่า
อ๋อค่ะประมาณ
นะครับเนาะ
สองสามมื้อนี่ละ
อีกสองสามวันเนาะค่ะ
ก็รอก่อนละครับพี่น้องนะครับเนาะ
กด
อืมรอก่อน
อ่าใจเย็นๆกันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เพึ่งวันที่ 19
วันที่สิบเก้าค่ะ
อืม
นะครับเนาะ
ใจเย็นๆครับ
ครับผม ให้ทั้งบุญเพิ่นมีเวลานะครับเนาะเพิ่นจะส
เออ F FC ถือก็นอนกอดเงินซะก่อนอย่าฟ้าวใจร้อนหลายใจเย็นๆเออ
อ่า ครับอืม
ก็คือว่าสิไปนำกันเรื่อยๆอยู่ดอกคันเป็นแบบนี้
คือได้ยินว่าได้หาหมื่นบ่ครับผม
โอ้ยบ่ครับบ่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 มันไปเน้น72ครับ
อ่า
เน้น 72 ครับเน้น
อ่าไปเน้นตัวเน้นมันบ่
อืม
ตัวน้องเขาบอกเขากันมาอย่างดี
อ่า ครับอืม
ค่ะ
เขากันมาสำนักใดเขาก็กันมากันมาบ่ต้องไปสนใจสำนักสนใจเลขเฮานี่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็มั่นใจนำเขาหลาย
อืม อืม อ่า เนาะ
อืมมั่นใจนำเขาหลาย
อืม
เพราะว่าเขาก็ เขาก็เล่นคือกันบ่แม่นว่าเขาเขาบ่เล่นเดะเขาก็เล่นคือกัน
อืม ทำคุณมันบ่
ครับแต่มันคือกัน
อืม
ปัญหามันน่ะ มัน
อ่า
ผมก็เลยว่าเออเอากูก็ไปนำสูลองมึงดูหั่นดอกก็เลยไปนำเขาก็เลยวิดจ้อยอ้อยซ้อยไป
อ่า แต่ว่าชุดนี้ชุดที่เพิ่นให้มานี่ก็ถือว่า
เก่งครับเก่ง
บ่หลายคู่เนาะเก่งเนาะ
ก็ บ่บ่หลายคู่เก่งเด้เขาเก่ง เก่งอีหลีครับ
อืม หาคู่ตัวนั้น
ครับ แล้วก็บอกบ่มีคำว่ากลับพร้อมเด้
อืม ให้ตรงๆ
เออ ครับเก่งอีหลีเรียกเขา
โอ้ ครับท่านผู้ชม
เรียกเขาเก่งอยู่
อืม
ก็อยากให้ FC อะติดตามเรื่อยๆ
อืม
แล้วกดอ่า Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าหลายๆนี่
อืม
ค่ะ
นะครับเด้อ
ครับ อืมครับผม
อ่าขอให้เพิ่นมีกำลังใจติดตามมา
ครับ
เรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
แต่จังว่านี่แหละครับผมพอดีเนาะครับ พอเจดีเพิ่นมากก็เลยนี่แหละครับ ถามตองวดเนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่า FC ก็ถามเขามาหลายนะครับว่าพ่อเจดีเพิ่นได้มาไปนะครับเนาะรอสกอนครับพี่น้องครับเพิ่นว่ารอสกอนให้ให้ทั้งคุณเพิ่นได้คุยกันแล้ว คุยกันแล้วมันบอก
คุยกันแล้วครับคุยกันแล้วว่าใจเย็นเขาเจ้าเชียร์ทั้งคุณทั้งพี่ทั้งมันหลายสายของเขามันหลายสาย
โอ้ อ่า อ่า
หลายทาง
หลายทาง
ครับ
อืม
มันก็เลยนั่นอยู่เขาก็อีหยังเขาก็เตรียมไว้พร้อมก่อนเลขสิออกแล้วล่ะ เพราะว่าเขาว่าเขาเตรียมไว้ก่อนเลขออกตลอด
อ่า อืม
อืมเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม ครับ
ค่ะ
นอกก็ถือว่านี่แหละครับ เพราะว่ากลับมาครับพอเจดีเพิ่นกลับมาเพิ่นว่าได้มาใหม่เป็นหวยซ่องมีที่มาครับท่านผู้ชมก็ถือว่างวดนี้เพิ่นได้มาเป็นงวดที่สาม
ครับ
งวดที่สามเพิ่นว่าสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าศูนย์หาตรงๆหกเก้านี่มาเก้าหกตัวกลับงวดนี้แกสี่เจ็ดตรงๆเพิ่นย้ำว่าเน้นตรงๆ
ครับเน้นตรงๆ
เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นจะได้น้ำปูมาน้ำอาจารย์มา
ครับ อาจารย์เพิ่นติดต่อให้เอา
อ่า บัดอาจารย์เพิ่นหยุดซะก่อน
อืมหยุดซะก่อนพัก
อืมกลับมากลับมาใหม่กะปัง นะครับเนาะ
ครับกลับมาคลิปแรก
ค่ะ
กลับมาใหม่
แต่แต่ก่อนลงคลิปแรกกับปังเด้
แอนครับผม
ค่ะ
อ่า
คลิปสองกับปังคือเก่าค่ะคลิปสามกับสิปังคือเก่าเนาะค่ะ
คลิปสองกับปังคือเก่า คือเก่าครับคือเก่า
เพิ่นว่าอีกบ่โดน
อีกบ่โดนอีกบ่โดนอีกบ่โดนครับสักครู่บนล่างเป็นล่างครับผม
คุยเพิ่นเพิ่นว่า ล่างเป็นล่างบัดนี้โอ้เอาเนาะงวดนี้เพิ่นคือจะให้มาแปลกงวดเนี่ย
อ่าก็ผมบอกเด้
ขอขอ
ผมบอกเพิ่นครับ เอาให้มันแน่ชัดว่า
อ่า อ่า
ล่างจังใดบนจังใด
อ่า
เพิ่นก็ให้ FC เพิ่นมั่นใจ
ครับ
ถูกบ่ถูกบ่เป็นหยัง
อืม
เออให้เพิ่นมั่นใจกับเด็กช่องเฮา
อ่า
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ให้เพิ่นมั่นใจจักหน่อย ให้มี power จักหน่อยนะให้เพิ่นติดตามได้หลายแหน่
อืม อืม อืม
นะขอให้เพิ่นมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
อืม อ่า
ผมเฮาก็สิมี power ไปนำ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เลยวาจั่งซี้
รอก่อนนะครับเนาะ
รอก่อนสักครู่
อ่า
ครับผม
สองสามมือพุ่นละครับเพิ่นว่า
สองสามมือครับผม
อ่า เลข
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
อ่า
พอดแน่นอน
ค่ะ
รอทั้งผุนเพิ่นส่งมาให้กันครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่า อ่า เนาะครับเนาะ อ่าพ่อเจดีเพิ่นกะครับเนาะ รอสกอนเอาคลิปนี้ขอบคุณพ่อเจดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ก็จะนำมาลงให้ FC เก่า
ครับพอกันที่เรา
นะครับเนาะเอาครับ
ค่ะ
อ่า คลิปนี้สำนีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ